เอ๊ะได้ยังไงอ่ะ
แต่
อ่ะงวดนี้ได้ซื้อเลขกันไหมครับเนี่ยวันนี้
ซื้อแต่ถูกหรือเปล่าไม่รู้
อ้าวนี่ไงกำลังออกใช่ไหมเปิดฟังกันเลย
<laughs> ยังเลยหนูซื้อเลขที่พี่วันนี้พี่ไลฟ์สดของพี่พี่บินเนี่ย
อ๋อ
บินบรรลือฤทธิ์อ่ะเขามา
อะไรอะไร โอเคครับผมวันนี้ก็เอาไข่มาแจกอุ้ยไม่ใช่แตกแล้วเลยเนี่ย เกือบแตก เดี๋ยวนะ นะครับมาแจกเส้นทางเข้าเข้าบ้านผมนะครับ อ่า เนี่ย ว่าจะแจกหลายครั้งแล้วครับทุกคน ตอนนี้ยังไม่ยังไม่ได้แจกนะครับแจกแต่ข้างหน้านู่นนะครับ เออเดี๋ยวนะต้องไปบ้านนี้ก่อน บ้านนี้เด็กเยอะหลายคนไง เด็กคนเยอะก็ให้ไปเลยสองแผงไปเลย นะครับเห็นเด็กเยอะนี่คือแจกไม่อั้น สวัสดีครับ เอาไข่มาแจกครับผม เอามาแจกครับ
ที่สอง
อ่ะโอเคถ่ายรูปกับพี่หน่อยนึงหันหน้าทางนี้อืมเคยไปดูงูยักษ์หรือยัง
ยังค่ะ ไม่เคยไปเลย เห็นแต่โทรศัพท์
อ่าอ่ะไข่เฮงไข่เฮง เดี๋ยวเย็นนี้ก็เฮงอีกก็จะได้แจกอีกครับ น่าจะบ้านเดียวกันไหมบ้านเดียวกันไหมครับเนี่ย อ่าบ้านเดียวกันแจกแล้วบ้านเดียวกันสองแผงให้ไปแล้วมันบ้านใหญ่คนเยอะ อ่า โอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหลังนี้แล้วกัน
นี่ไงคุณแม่ออกมาจากตรงไหน
คุณแม่บ้านอยู่ไหนครับเนี่ย
ไม่อยู่
ผมเอาไข่มาแจกเอาไข่ไหม อ่าไข่แจก เดี๋ยวบางคนอาจคิดว่าขายนะก็เลยต้องต้องสื่อสารให้เข้าใจก่อน อืม อ่านี่ครับผมถ่ายรูปกันสักนิดนึงครับไข่เฮงครับผม
เอามา
ไข่โชคดีครับ
แจกไว้เหรอจ้า
ใช่ครับไข่ เขาเรียกว่าไข่งูยักษ์ครับผมอยู่ตรงเนี้ยเคยไปดูหรือยังครับยังไม่เคยเนาะ
ยังไม่
หรือถ้าว่างก็ลองแวะไปดูนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปบ้านนู้น อืม โอเค มา แจกไข่ครับพี่ แจกไข่ครับผม เอาไข่มาแจกครับ หนึ่งแผง
ต้องแจกเหรอ
แจกแจกครับผม
โอเค
ไข่ถูกเลขถูกเบอร์เนี่ยนะครับไข่เฮง
โอ้ขอบคุณมากครับโอเคขอให้โชคดีฮะ
ครับผม ครับผมก็จับนะ
ครับผมขอให้โชคดีนะ
กลัวว่าจะ ครับผม อ่าอันนี้เป็นร้านค้า อันนี้เป็นร้านค้าเดี๋ยวไปนู่น อ่า เมื่อกี้แกไปเข้าหลังไหนนะ อ๋อไม่ใช่ เอ้าโดนมัดไปแล้วแผงนี้ อ่าเดี๋ยวนะทุกคนไม่ได้เอามีดมา อาจจะ ปลดยากนิดหนึ่ง
เด็กนะเด็กน้อยๆเยอะ
บ้านไหนเด็กเยอะก็ให้เยอะ แจกไข่ครับผมแจกไข่ พ่อกับแม่อยู่อยู่ไหม ไม่อยู่เรามารับแทนมา ไข่ฟรีไข่ฟรีอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปสักนิดนึง อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปนิดนึงครับ อ่ะโอเคอ่ะอย่าลืมบอกพ่อแม่ว่าเป็นไข่มาจากอ่าไข่มาจากอ่าพญางูหินยักษ์อยู่ตรงเนี้ย เคยได้ยินข่าวไหม งูหินยักษ์อ่ะ ได้ยินอยู่นะเคยไปหรือยัง
ยังไม่เคยครับ
ยังไม่เคยว่างๆลองไปดูนะ อ่า ทูบยังติดอยู่เลยดอกเนี้ย <laughs> อ่า อ่าเดี๋ยวไปอีกสักนิดนึงแล้วกัน อืม ไป กินไข่อยู่นะครับ ไข่ไก่ อ่าฟรีฟรีครับผมฟรี เดี๋ยวถ้าไม่สื่อสารก่อนเดี๋ยวกลัวไม่เข้าใจ เดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่ามาขาย เดี๋ยวถือแผงไข่ไปมาไปยัดไข่ให้ อ่า บ้านเดียวกัน นะ อันนี้บ้านเดียวกันใช่ไหมครับ อ๋อคนละบ้านอ่างั้นก็จะมาให้อีกแผงหนึ่งอ่าเดี๋ยวคุณคุณแม่รับแทนก่อนนะ อ่าถ่ายรูปนิดนึงครับผมยิ้มยิ้มยิ้มสวยๆครับตรงนี้
สวยยิ้มสวยยิ้มยิ้ม รัวๆเลย
อ่าโอเคอ่าเดี๋ยว ไข่พญาเขกครับผมไข่หินงูยักษ์เนี่ยครับเคยได้ยินข่าวอยู่เนาะ อ่าเนี่ยครับ
โอ้ ดีใจนะ
อ่าขึ้นมองมองกล้องนะแม่อ่า อ่าไข่ไข่เลขถูกเลขวันนี้ครับผมนี่เดี๋ยวจะถูกวันนี้นะครับจะถูกอีกวันนี้ อ่า บ้านนี้ อ่า แจกไข่ครับน้อง
ครับพี่
ครับผมอยู่บ้านกันกี่คนเนี่ยหลังเนี้ย
หลังนี้อยู่ สองคนครับ
อ่ารบกวนถ่ายรูปนิดนึงอ่า โอเคเอาเฮงๆครับ อ่า โอเคครับทุกคน อ่ะ แจกต่อ เอาไข่มาแจกครับ แจกฟรีครับผม พูดไทยได้ใช่ไหมครับ อ่าได้อยู่นะโอเคเลยบอกพอเข้าใจก็พอแล้วว่ามาแจกก็มาแจกมาถ่ายรูปนิดนึงครับคุณแม่ ครับผมสวัสดีครับถ่ายรูป หันหันหน้า ไข่พญาเขกเนี่ยที่ผมที่เป็นหินงูยักษ์เนี่ยครับเออก็ถูกเลขถูกอะไรก็ซื้อแจกคนอะไรเงี้ยครับผม
จ้ะ
ครับโชคดีครับผม ครับ ด้านนี้เนาะ เดี๋ยว เดี๋ยววันนั่นแหละถ้าเกิดว่านั่นมีมาแก้อีกก็คงจะไปอบตแหละรอบหน้า วันจันทร์ อืม เอานี่ก่อนครับมา แจกไข่ครับเด็กๆมารับไข่มา แจกไข่ครับมารับไข่เร็วใครก็ได้หนึ่งคนนะหนึ่งคนเอาได้กันก็ได้อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปได้ถ่ายรูปด้วยจะได้ดังๆ อ่าเอาไปฝากคุณแม่ว่าเป็นไข่พญาเขกนะ
บอกพ่อบอกแม่ด้วยนะคะ
อ่า อ่า แจกไข่ครับพี่ สวัสดีครับ แจกไข่อยู่กันกี่คนครับเนี่ย
อยู่กันหลายคนอยู่ครับ
ทั้งหมด ประมาณถึงสิบไหม
เลย
เลยเหรอ
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอามาเพิ่มให้อีกอีกแผงหนึ่งแล้วกัน
ขอบคุณมากครับ
ครับผมเดี๋ยวเพิ่มให้ถ่ายรูป
ครับขอบคุณมากครับ
อ่าเดี๋ยวผมเอาเพิ่มให้อีกแผงหนึ่งนะฮะ อ่าอยู่กันเยอะเลยมีเด็กกี่คนครับเนี่ย
สี่ห้าคนอยู่ครับ
โอ้เด็กสี่ห้าคน
หลานๆเนี่ยครับ
อืมอ่ะพี่อ่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
โอเค อ่ะเฮงๆครับพี่
ครับ
ได้ซื้อได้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 ซื้อเลขไหมงวดนี้วันเนี้ย
ยังเลยครับ
ยังเลยโอ้มันจะออกแล้ว <laughs> สวัสดีครับพอดีผมมามาแจกไข่ครับผม อ่าโอ้ยมีหลังแรกเลยที่รู้จักผมผมแจกมาหลายหลังไม่รู้จักผมสักหลังเนี่ย เดี๋ยวอันนี้อยู่กันกี่หลังครับเนี่ย
หลายหลังเลยค่ะหลายหลัง
ว่าจะพอกันไม่กินไหมเนี่ย อ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเอาลงนี่หมดเลยแล้วกันเดี๋ยวให้ถ่ายรูปทีเดียว เดี๋ยวถ่ายรูปทีเดียวนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปลงกันเลยนะครับ โอเคอ่า โอเค
โอ้ยโอ้ยแต่เต้านะตาเลีย
เดี๋ยว เดี๋ยวผมไม่มอบบทแล้วก็ให้พวกพี่แบ่งกันเอานะคนละเท่าเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยว่ากี่กี่ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็แบ่งกันเอา
อันนี้พี่ถูกหวยเหรอคะหรือว่า
อ่าครับ เอฟ ซี ผมถูกครับ อ่าเดี๋ยวอ่ารบกวนเข้ากล้องนิดนึงครับผม อ่าเข้ากล้องถ่ายรูปถ่ายรูป เอาขอขอขอตัวเทียนมาจับมาจับไข่นิดนึงนะอ่าจับไข่หน่อยนะตัวเทียนจับไข่นะ
อ๋อตัว
อ่าจับไข่อ่าจับหมดเลยก็ดีครับผมจับหมดเลยก็ดีครับจะได้ยังไง
แหงจะได้เห็น
เออจะได้ยังไงอ่ะ
แต่
กดไลค์เลยค่ะกดไลค์เลย โอเคค่ะ
อ่ะงวดนี้ได้ซื้อเลขกันไหมครับเนี่ยวันนี้
ซื้อแต่ถูกหรือเปล่าไม่รู้
เอานี่ไงกำลังออกใช่ไหมเปิดฟังกันเลย
<laughs> ยังเลยหนูซื้อเลขที่พี่วันนี้พี่อ่าไลฟ์สดของพี่พี่บินอ่ะ
อ๋อ
บินบรรลือฤทธิ์อ่ะหนูก็มาไงวันนั้นไง
เลขเลข เลขที่บินอ่าเลขเรียง
ใช่หนูซื้อวันนั้นแต่หนูยังไม่ดูเลยว่าถูกไหม
เลขเรียงนั่นนะ อ่า
อ๋อกำลังจะออก
นี่ไงนี่ผลกำลังประกาศอยู่เนี่ยทำไมไม่เห็นเปิดดูเลย
นั่นแหละ อ๋อ
ไม่เปิดดูกันเลยเหรอ
ไม่เลยค่ะรอลุ้นอย่างเดียว
โอ้ รอทีเดียวเลย
ค่ะ
โอเคครับโชคดีครับนะครับผมนะครับ ไข่ไก่ กินได้นะพี่เนาะ ต้องถามก่อน แจกฟรีครับแจกฟรีไม่ได้ขาย ครับ
เอามาเอามาแจก
ไข่ไข่พญาเขกครับผมไข่ที่เป็นหินงูยักษ์อยู่ตรงเนี้ย เออถ้าเออบางคนอาจจะไม่รู้จัก
ค่ะค่ะ
อ่าที่ผมพักอยู่นี่แหละ
พักอยู่นี่ผ่านไปผ่านมาไม่ได้หาแม่สักที <laughs> ก็เลยเอามาให้
แล้วบุญบุญ งูยักษ์อาเจบุญบุญได้อะไรอ่ะได้
ก็ เอฟ ซี ผมเยอะก็ผมเขาถูกเลขกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็มาแก้บนก็เลยมาไล่แจกอะไรอย่างเงี้ย อ่ะให้
ไข่สุกหรือไข่ยังไม่สุก
บ้านเดียวกันไหมครับเนี่ย
ไม่
คนละบ้านใช่ไหมฮะ
ไข่ยังไม่สุกหรือสุกแล้ว
ไข่ดิบครับผมแต่ได้ทอดได้
ขอบคุณค่ะ ออกก็โอเคมาวันนี้ขอบคุณมากนะ
อ่ะ ด้วยกันเลยก็ได้ครับผม
เออ
หลังนู้นหลังนู้น
หลังนี้ เอาสวัสดีสวัสดีครับ
เอาเอาไข่มาแจกเหรอ
ครับ
อ๋อใครมาแจกกันดีค่ะอ๋อมีคนรู้จัก
โอ้ยยังมีคนรู้จักอยู่โอเค
ได้ยังอ่ะ
ใครมาแจก
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้วคนรู้จัก
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ได้ยัง
บ้านนี้มีคนอยู่อยู่ครับ
<laughs> บ้านเดียวกันใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะแจกบ้านนี้ต่อบ้านนี้มีคนอยู่ครับ
ไปตรงนี้
เอาไข่มาแจกครับพี่เอา
นี่นี่นี่
รับไข่เลยครับ
อันนี้อยู่หลายคนเลยสองถุงก็ได้
อยู่กันกี่คนนั่นเนี่ย แปดเก้าคนเลยเหรอ
แปดเก้าคน <laughs> พักอยู่ตรงนี้เลยไม่ได้มาแจกตรงนี้สักทีก็เลยมาในซอยเรา โอ้แปดเก้าคนเลย ค่ะ เอฟ ซี เขาถูกค่ะก็เนี่ยค่ะถ่ายรูปนิดนึงนะคะ
ให้สามถุงเลยครับ หลายคน โอ้โหครับ
ขอบคุณค่ะ
ท้องอยู่ไหมครับเนี่ยโอ้ยมา
โอ้มาด้วย <laughs> ค่ะ
อ่าโอเคพี่ โชคดีครับ ครับ
เหลือเยอะ
หมดพอดี
หมด
ใช่ครับ เนี่ยแจกคนเมื่อกี้น่ะเยอะเลยเขาอยู่กันประมาณสักสิบกว่าคนน่ะเออลงหมดเลยหกแผงตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมารอบหน้า
เดี๋ยวรอบหน้าก่อนเนาะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวรอบหน้านะรอบหน้าค่อยนี่
นี่กี่หลังครับอยู่ข้างในนะกี่หลัง
มีประมาณสามสี่หลัง
สามสี่หลัง
สามสี่หลังโอเคเดี๋ยวรอบหน้าโอเค
เออรอบหน้ารอบ
รอบหน้าตรงนี้นะคะ